ค่ะจากช่อง Divine_Twins นะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะ ใต้คลิปเหมือนเดิม ถามว่าคู่ของผมแปลก ผมเป็น Divine Masculine ตื่นรู้ก่อน วางอัตตาได้ก่อน Divine Feminine step อื่นตรงหมด แต่ผู้หญิงมีฐานะกว่าตรรกะเยอะ อีโก้ ไม่เชื่อเรื่อง Twin Flame เลย แต่เขามี sense สัมผัสมาตั้งแต่เกิด ขอความรู้อาจารย์หน่อยครับ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์บอกก่อนเนาะ พูดตรงๆนะคะ Divine Feminine ไม่ได้ทุกคนนะ จริงๆแล้วอ่ะการตื่นรู้หรืออะไรพวกนี้เขามีต้นทุนเดิมตั้งแต่แรก เดี๋ยวอาจารย์เล่าก่อนว่าใช้วิจารณญาณนะคะ คือจากที่อาจารย์ guideline ในหลายๆคู่อะค่ะ Divine Feminine ของอาจารย์ยังไม่รู้คำว่า Twin Flame เลย ตอนแรกอาจารย์รู้ก่อนเขาอีก เพราะว่าคำว่าการตื่นรู้หรือต้นทุนเดิม อย่างที่อาจารย์บอกค่ะว่าตัว Divine Feminine จะมีต้นทุนเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เบื้องต้น แต่ Divine Masculine ไม่มีต้นทุนเลย เพราะฉะนั้นน่ะการตื่นรู้คือถ้าสมมุติว่า คุณเป็น Divine Masculine ที่มีการปฏิบัติตั้งแต่อดีตชาติ หรือว่ามีพื้นฐานต้นทุนเดิมอยู่แล้วอะค่ะ จะมีการตื่นรู้ง่าย ละวางอัตตาง่าย อย่างเช่นของอาจารย์เป็น Divine Masculine ในร่างผู้หญิง ในอดีตชาติอาจารย์เห็นภาพตัวเองคือบวชเป็นพระอะค่ะ คือปฏิบัติชาตินี้ก็เลยมีการต่อยอดค่อนข้างง่าย แป๊บเดียวคือตื่นรู้แล้วก็ของเดิมมาเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นต้นทุนมันอยู่ที่เราการปฏิบัติในอดีตชาติด้วยนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เลยนะ Feminine เขาจะมีต้นทุนเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในการสร้างชีวิตเขา อย่างเช่น Higher Self จะสร้างมาให้ประสบความสำเร็จเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่ขาดคือความรัก ที่อาจารย์ guideline นะคะ Feminine จะขาดความรักยังรักไม่เป็น บางคนนะ ที่เป็น Feminine ในร่าง Feminine นะคะ Higher Self สร้างมานะ แต่งงานแล้วประมาณ สิบ กว่าปี ยี่สิบ ปี อาจารย์เคยเห็น ยี่สิบ ปี แต่ ไม่ได้รักคนของเขา แล้วก็มี something แค่ไม่กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ย แลกพลังงานนะคะ ไม่กี่ครั้ง ซึ่งอยู่กันมาตั้ง ยี่สิบ ปีอะ คิดดูว่า โอ้โห คู่แบบนี้คือ Higher Self เขา protect Divine Feminine ในร่างผู้หญิงค่อนข้างเยอะค่ะ คือไม่ให้แปดเปื้อน ไม่ให้ไปแลกพลังงานมั่ว แต่ Divine Masculine มันต้องผ่านอะไรเยอะมากๆ คือยิ่ง Divine Masculine ในร่างผู้ชายนะ จะผ่านอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด เกี่ยวกับการแลกพลังงาน คบคนนั้นทีคนนี้ที มัน มันไปเรื่อยอะค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความต่างคือหยินหยาง พลังความขาวกับความดำ มันจะต้องต่างกันสุดขั้ว แต่คู่อาจารย์เนี่ยเป็น Divine Feminine ในร่างผู้ชาย เพราะฉะนั้นเขาก็ขาดความรักเหมือนกันค่ะ แต่เก่งด้านประสบการณ์ทางงานเหมือนกัน แต่ขาดความรัก โดยส่วนใหญ่นะ Feminine ต้องยังรักไม่เป็น แต่ Divine Masculine ต้องเคยมีครอบครัว เคยแต่งงานแล้ว หรือว่าเคยแบบรักเป็นอะไรเงี้ย ลอง ลองสังเกต energy ตัวเองแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกก่อนนะ Feminine ไม่ได้ทุกคนนะคะ ที่รู้ว่า Twin Flame คืออะไร แต่สิ่งที่เขารู้คือคนเนี้ยคือคนของเขา ปิ๊งแว็บแรก อาจารย์พูดก่อนนะคะ จากที่ guideline นะ Feminine จะเป็นคนรู้ก่อน รู้ก่อนในที่นี้คือว่ารู้ว่าคนเนี้ยรู้สึกยังไง คือ คนเราความรักอะค่ะ มันใช้สมองหัวใจและจิตวิญญาณใช่ไหม แต่ Twin Flame จิตวิญญาณจำกันได้ ต่อให้สมองคุณคุณจะโดนกับชาติมาเกิดอดีตชาติหรืออะไรก็ตามโดนลบความทรงจำอะค่ะ แต่จิตวิญญาณเวลาเจอกันแล้วมันจำกันได้ แต่ Divine Masculine จะจำไม่ได้นะคะ ยังครั้งแรกยังนะคะ อาจารย์พูดก่อนขนาดตัวอาจารย์แบบเจอ Feminine นะ ผ่านตาไปเลยไม่ได้สนใจ คนนี้คือใคร เขาเรียกรู้สึกประทับใจหรือ ชอบเขาอะค่ะ แต่ Feminine เห็นอาจารย์ครั้งแรก หรือ Feminine คนอื่นเวลาเห็น Divine Masculine ครั้งแรกแบบความรู้สึกว่ามันคุ้นเคยเลยอะค่ะ ปิ๊งแวบแรกคือแบบมันประทับเขาเรียกว่าโดนสะกดมนต์ของ Twin Flame อะค่ะ จิตวิญญาณจำกันได้ เพราะฉะนั้น Feminine จะเป็นคนรู้ก่อนว่าคนนี้เป็นคนของเขา แต่ Divine Masculine ยังไม่รู้จนประมาณสักระยะหนึ่งจน Divine Masculine เริ่มมา เอ๊ะ คนนี้คือใคร ลองลองสังเกตพฤติกรรมนู่นนี่นั่น ก็เริ่มจะรู้สึกแปลกๆ เหมือนคุ้นเคย เพิ่งรู้สึกทีหลัง เพราะฉะนั้น Divine Feminine จะรู้สึกก่อน คือเขาเรียกว่าการตื่นรู้อะค่ะ โดน trigger โดน trigger โดนปลุกให้ตื่นรู้ หรือว่าเขาเรียกว่ารักโดยแบบอธิบายเหตุผลไม่ได้ Twin Flame มันไม่มีคำว่าเหตุผลนะคะ ในการอธิบายโดยการใช้สมองไม่ได้นะ แต่ Feminine ส่วนใหญ่ ที่เขาไม่ยอมจำนนอะปฏิเสธนะคะ เขาเรียกว่าใจสมองกับหัวใจตีกันไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นอีโก้ทั้งสองฝ่ายจะมีอีโก้อยู่แล้ว Feminine อาจารย์ก็มีอีโก้ค่ะ ซึ่งเขาใช้สมองมากกว่าหัวใจ แทนที่จะใช้หัวใจคือเลือกความกลัวไม่ได้เลือกความรัก อาจารย์กล้าการันตีเลยนะ Feminine เขาตื่นรู้ก่อนอยู่แล้ว เขามีต้นทุนเดิมในการเชื่อมต่อ Higher Self อยู่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าพอ Divine Masculine มีการปฏิบัตินั่งสมาธิหรืออะไรก็ตามมีการเชื่อมต่อภายใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ Feminine เขาจะ stop อยู่แค่นั้นอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัว Divine Masculine เขาจะพุ่งไปไปไกลถ้าปฏิบัตินะ อาจารย์ยังเชื่อมต่อปัจจุบันอาจารย์ยังสูงกว่า Feminine เลยค่ะ ในการปฏิบัติในการช่วยคนช่วยโลกอะไรอย่างเงี้ย แต่ Feminine อาจารย์จะไปทั้งโลกเลย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้เรื่องนะคะ คือรู้ว่าเราเป็นอะไรกับเขา จิตวิญญาณมันจำกันได้ แต่แค่ปฏิเสธ ใช้สมองในการปฏิเสธหัวใจ ไม่ยอมรับ ไม่ยอมจำนน ไปเลือกเปลือก เปลือกก็คือเป็นเลือกภายนอก แต่ว่าไม่เลือกจิตตัวเองอะค่ะ เขากำลังปฏิเสธหาอะไรในการปฏิเสธ อย่างเช่นถ้า Feminine มีเยอะ มีครอบครัวแล้วแต่งงานหรืออะไรก็ว่าไปเนาะ เขาจะจะคิดว่าเออการอยู่ตรงเนี้ย อยู่ที่เปลือก อยู่ที่สังคมในรูปแบบของมนุษย์ทั่วไปเนี่ย ผู้หญิงชอบคิดแทนคนอื่นนะคะ Feminine จะเป็นคนคิดว่าเออฉันทำแบบนี้เพื่อคนนั้นนะ ทำแบบนี้เพื่อคนนี้นะ เขาจะมีความสุขเพราะฉันทำให้พวกเขานะอะไรอย่างเงี้ย เขาชอบคิดแทนคนอื่น แต่ Divine Masculine นิสัยจะต่างตรงที่ว่ากูไม่สน ใครจะรักกูไม่รักกูกูไม่สน กูเป็นของกูอย่างเงี้ยแหละ แต่ Feminine ไม่ใช่ค่ะ Feminine จะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้คนมารักเขา ต่อให้จะไม่เป็นตัวเองเขาก็จะทำแบบนั้น โดยการที่เป็นคน รักตัวเองไม่เป็นนะคะ เขาเรียกว่าไม่เป็นตัวเอง แต่ยอมที่จะทำเพื่อให้คนอื่นมารักเขา นี่คือคนขาดความรักนะ คนที่รักตัวเองไม่เป็นนะคะ แต่คนที่รักตัวเองเป็น Divine Masculine จะเห็นแก่ตัว คือเขาจะเป็นตัวของตัวเองแบบใครไม่รักเขาก็ไม่สน กูก็เป็นของกูอย่างเงี้ย จนท้ายที่สุดคือถ้าพลังงานมันไม่สมดุลนะคะ Divine Masculine จะเห็นแก่ตัว Feminine จะด้อยค่าตัวเอง เขาเรียกว่ารักตัวเองไม่เป็น นี่คือพลังงานที่ไม่สมดุล Divine Masculine จะร้อน มุทะลุดุดันโกรธง่าย ขี้โกรธ พร้อมปะทะ แต่ Feminine คือ energy จะเย็น เย็นเยือก คือเหมือนคนขาดความรัก ไม่มั่นใจ ด้อยค่า ต้องการให้คนมารักอะไรอย่างเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคุณลองไปดู energy ตัวเองเนาะ อาจารย์เช็คพลังงานจาก ความร้อนความเย็นนะคะ masculine จะร้อน feminine จะเย็น ถ้ายังไม่สมดุลนะ แต่ถ้าพลังงานที่สมดุลกันแล้ว มาเจอกันแล้วปรับสมดุลคือมีทั้งหยินหยางในตัวมีทั้งพลังงานผู้หญิงผู้ชายในตัวค่ะ จะมีความคำว่าอบอุ่น มันไม่เย็นไปไม่ร้อนไปแต่อบอุ่นนะคะ นี่คือคนที่สมดุลเนาะอาจารย์เวลาที่ guideline เนี่ยมีคนที่อบอุ่นมีค่ะ เขาเรียกว่าปรับสมดุลตัวเองได้แล้ว คือจะนิ่งๆ ไม่ร้อนไปไม่เย็นไปไม่ด้อยค่า เห็นคุณค่าตัวเองแต่ว่าไม่ไม่ได้ทำร้ายคนอื่นคือ เขาสามารถให้ความรักคนอื่นได้และก็รักตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอาจารย์ย้ำยังไง feminine เขาตื่นรู้อยู่แล้วค่ะ เขามีต้นทุนเดิมในการเชื่อมต่อ higher self แต่เพียงแต่ว่าเขาใช้สมองในการปฏิเสธ เขาไปเลือกเปลือกไม่ได้เลือกจิตวิญญาณตัวเองในการทำภารกิจ ช่วงกระบวนการนี้คุณต้องดูก่อนว่ามัน step ไหน คือ feminine เป็นคนปากไม่ตรงกับใจค่ะ ถ้าเต็งยังไม่ได้ reunion ทางจิตนะ ทางจิตนี่คือ step สองนะคะ คือ reunion ทางจิต ตัว Divine Masculine จะเริ่มรู้แล้วว่า feminine คิดอะไร รู้สึกอะไร เป็นอะไร ร้องไห้ เสียใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ คือเราจะโดนเขามาสวมเราอะค่ะ เขาเรียกว่าเรารู้พลังงานเขา คือกุณฑลินีเขาจะรวมตัวกันเนาะ มันไม่ได้หมายความว่ากุณฑลินีรวมกันตอนแรกพลังงานไม่ใช่นะคะ แต่หมายถึงว่า Divine Masculine มีการปฏิบัติ จนเชื่อมต่อ Higher Self ได้ในระดับหนึ่ง จนทำให้กุณฑลินีเขาเรียกว่ากุณฑลินีที่อยู่รากฐานหนึ่งเขาตื่นนะคะ แล้วก็ปั่นทุกจักระทำให้จักระของ Twin Flame มีการเชื่อมต่อทุกจักระรวมกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่ร่างกายจิตใจจิตวิญญาณเราเรารวมกันแล้วอะค่ะ เขาเรียกว่าเราจะผัสสะทุกอย่างเราจะรับรู้กันได้หมด เราเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันไงทำไมเราจะไม่รู้เรื่องของเขาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ Divine Masculine ตื่นรู้ปฏิบัติ การเชื่อมต่อระหว่างเรามันจะชัดขึ้น คุณต้องเน้นโทรจิตนะคะ ไม่งั้นน่ะ เราจะไม่รู้พลังงาน Divine Feminine ว่าเขาเป็นยังไง เพราะปกติเขาจะเป็นคนปากไม่ตรงกับใจ คิดเองเออเองอะไรเอง เจ็บเอง โกรธเอง หายเอง อะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ Divine Masculine บางทีไม่รู้เรื่องอะไรเลยแบบ ยังไม่ทันทำอะไรเลยทำไม คิดกับเราในทางเชิงลบคือตัดสินนะคะ เพราะเขาเอาความกลัวนำความรักเนาะ เนี่ยเราต้องไปดูก่อนว่ากระบวนการของคู่เต็งถึงไหนแล้ว feminine อาจารย์ก็การันตียังไงเขาก็รู้ก่อน เขารู้ก่อน Divine Masculine อยู่แล้วค่ะ มีต้นทุนเดิม จิตวิญญาณจำได้ แต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ get คำว่า twin flame หรืออะไรก็แล้วแต่ปฏิเสธ เลือกความกลัวไม่เลือกความรักเนาะะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็อาจารย์ตอบเท่านี้เนาะค่ะ อาจารย์ฝากเป็นกำลังใจให้แล้วก็ฝากติดตามช่องอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท้ายที่สุดนี้นะคะ หากใครต้องการไขรหัส Twin Flame ส่วนบุคคลเพื่อปลดล็อก เช่นหัวข้อนะคะ เช็คพลังงานว่าเป็น Twin Flame หรือไม่ เราเป็น Divine Masculine หรือ Divine Feminine เราอยู่ในขั้นตอนหรือ stage ไหนแล้วนะคะ อ่านจิตคู่ว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรา ปมของเขาที่วิ่งหนีคืออะไร อะไรคืออุปสรรคในการ reunion ทำยังไงในเคสเราให้ผ่านบททดสอบปัจจุบันและอนาคต จะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเราจะ reunion เมื่อไหร่ และจะมี step ไหนบ้างที่ต้องเจอ ภารกิจ Twin Flame ของคุณและคู่ของคุณคืออะไร และหากมีคำถามอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคุณหรือคู่ Twin Flame นะคะ หมายเหตุนะคะสำหรับท่านใดที่มีความกังวลใจในเรื่องข้อมูลจากการไขรหัสส่วนตัวของท่านนะคะ ทางเราจะปิดข้อมูลส่วนนี้เป็นความลับไม่เปิดเผยแก่บุคคลภายนอกนะคะ หรือหากท่านใดสนใจฟังข้อมูลเพื่อช่วยให้เจาะลึกเรื่อง Twin Flame เพื่อการเยียวยาและเข้าใจกระบวนการนะคะ เพื่อช่วยให้ผ่านบททดสอบต่างๆ ซึ่งจะช่วยในการ reunion ให้ไวขึ้น และสามารถฟังซ้ำได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ จนกว่า Facebook จะปิดเนาะ โปรดติดตามอาจารย์เพิ่มเติมได้ที่กลุ่มปิด สอง กลุ่มดังนี้นะคะ จะมีคอร์ส หนึ่ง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  คือความพิเศษของความสัมพันธ์แบบ Twin Flame นะคะ และก็คอร์ส สอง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  การเดินทางบนเส้นทาง Twin Flame นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้หรือกดลิงก์ที่ตรงแคปชั่นได้เลยนะคะ
ช่วยกด subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆต่อไปในอนาคตนะคะ ความรักดีๆอยู่รอบตัวเราเสมอ เป็นกำลังใจเพื่อก้าวไปสู่โลกใหม่ โลกมิติที่ห้าไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ